หยุดไว้ก่อนค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง ค่ะให้
ไอ้เพิ่นถอดเกิบก่อนครับผม
จีออก15พริก
ว่าสูงคุณเจี๊ยบบอกว่าประมาณ 8.5 นิ้วนะครับรองเท้า
8 นิ้วค่ะสูงสุดก็8
8 นิ้วเนาะ
นิ้วละค่ะ
โอเค พร้อม เริ่มใหม่ครับรำบายสีหมายเลข 1ครับ
ปรบมือสดๆให้กับหมายเลข 1หน่อยค่ะ
น้องอายนะครับ ความสามารถพิเศษของน้องอาย เวลาเรามีกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ยกตัวอย่างเนาะ ก็จะมีรำนี้เข้าไป เป็นการแสดงโชว์ด้วยนะครับ
มา เถิดเยอะไม่เออขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย ชาวเมืองมา เมืองขวา นั่งสายลายเบื้องซ้ายนั่งเป็นเท้า ยอ พาขวัญไม้จันเพลิดแล้ว ขวัญ มาแล้ว มาสู่ทิ้งกล
โอเค โอเค
ม
เพิ่นย่านนางงามเพิ่นเมื่อยเอาละซ้ำนี่ละเพิ่นว่า
เจ้าหอมลอยลม พัดเอื้องชวน
พอแล้วค่ะ
โอเค
เก็บเอาไว้
โอเคครับผม หมายเลข 1นะครับน้องอายรำบายสีนี่คือความสามารถพิเศษนะครับผ่านไป